โอ้ยผ่าน เอ็ก แอล มาแล้วอ่ะใช่ไหมพี่แม็กซี่พี่โมเซ่
ใช่
Yes
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสำรวจดูนะ ว่ายังเอาจะเอายังไงกัน
ทุกคน
ปึ๊บเดี๋ยวซื้อซื้ออันนี้ก่อนซื้อประตูปิดกั้นก่อน
ถ้าใครเล่น World War Z แล้วอยากผ่าน World War Z เอ็กซ์ แอล เว็บนี้ก็คืออย่างแรกเราเราอะควรมีปืนดีๆ ปืนขั้นสามอย่างที่สองแล้วควรมี
It's not much, but
ใช่ ใช่ tier สามนะ ครับ
multi-shot อะ
it's what we got.
multi-shot อะเป็นอันที่ยิงอะแล้วอย่างที่สามควรใช้ปืนนี้
อืมพี่เอฟซี่พี่โมเซ่ดูด้วยนะว่า turret กับเอ่อตัวที่เป็นที่ว่ามันเป็นตัวช็อตกระสุนนะเออตัวช็อตกระแสไฟฟ้ายังไงฝากด้วยนะดูด้วยว่าตรงไหนควรจะเติมบ้างนะช่วยบอกด้วยนะ
อ่ะช็อตกระสุน ช็อตกระสุนคืออะไร
หมายถึงช็อตไฟฟ้าครับพี่โมเซ่
ไฟฟ้า โอเค
พี่โมเซ่ฮิวโชว์แล้วเก็บไม่คิดเลย
อืม
ยูโชโอเคโช
เดี๋ยวช่วยดูด้วยนะ
มานี่มาไม่มาโอเค
ไปไปสำรวจเอาของหน่อยได้ไหมพี่โมเซ่เผื่อบางทีมันมีเงินมีอะไรนี่ไงแจกเนี้ยไม่มาเอากันเลยอ่ะ
โอเคเก็บเมนคิดก่อน
มันมีเงินให้เราด้วยนะครับมันมีเงินแจกแต่ละเพื่อนๆต้องลงมาเอาเองนะครับคือต้องมาสำรวจเพราะทุกๆเว็บที่ผ่านไปเนี่ยเนี่ยปืนเนี้ยพี่โมเซ่อ่ะนั่นป้าเก็บเองเลยแล้วกันหนูไม่เอา
ได้ได้ได้หนู
Found a heavy weapon.
ไม่เอา
อ้าวเจอเงินอีกแล้วพี่โมเซ่สองร้อยแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่อีกสิบห้าวิโอเคมันมี brick charger ด้วยนะครับเพื่อนที่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆระเบิดอันเล็กอะครับที่เอาไว้ระเบิดตู้คอนเทนเนอร์นะครับข้างในจะมีของนะครับเพื่อนๆ
Here they come!
มาเลยมาเลยโอ้
Somebody take out the loud one!
ตายไหมเรียบร้อยนะ
ป้าสกินมาแล้ว
เรียบร้อย
แต่ก็นอตแต่ก็นอต
Reloading! I've got eyes on an infector.
ไอ้เจ้าขายอ้วก
That's one less infector.
อุ้ย
I got a hider.
เว็บแรกของเว็บสิบเอ็ดง่ายหน่อยน่าจะง่ายหน่อยนะเพราะทุกทุกด่าน
ระวังด้วยนะอย่าประมาทนะ
อู้
All that practice paid off.
ต้องระวังด้วย
นี่ตรงนี้ขายไปเยอะเลยมันแค่สิบห้านะค่าซอมบี้ได้ร้อยตัวคิดดู
เฮ้ยโอ้โห ถอยก่อนถอยก่อนใครล้มโชว์
โชว์
โชว์ตลอดแหละคนเดียวเลย
โอ้ยโชว์อีกแล้ว
Mowing them down.
โอ๊ยขอโทษพี่โมเซ่
โอเคไม่เป็นไร
โชว์ล้มเอาไงพี่แม็ปซี่
เออเดี๋ยวค่อยไปช่วยไหมเพราะว่าไม่ไม่ได้จริงๆอ่ะ ควันก็ตรงนั้นนี่
อ่ะ
อันนี้ปืนของผมเป็น tier สามแล้วนะเพื่อนๆมันก็เลย ยิงได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เพื่อนๆพยายามปืน tier สามนะครับเพราะว่าไม่ งั้น
All that practice paid off.
เอาไม่อยู่นะครับเพื่อนๆ
Reloading.
ใช่ เพราะว่าเว็บ เอ็กซ์ แอล อ่ะ เอ็กซ์ แอล ด่าน เอ็กซ์ แอล รอบที่สองอ่ะ
เยอะจริงๆ
มันมันจะมาตรงกลางแนะนำว่าอย่าใช้ multi-shot ตรงด้านซ้ายกับด้านขวา ด้านซ้ายกับด้านขวาควรใช้ป้อมปืน ตรงกลางใช้คอม
โอ้โหกระสุนจะหมดแล้วอ่ะ
ใช้ multi-shot
โอ้
เอาตรงนี้
อืม
เพิ่งรู้ว่ากระแสไฟฟ้าหมด ใครล้มอีกแล้ว
Hang on.
โชว์ล้ม
We are coming to help.
โชว์ตลอดแหละ
Powered up.
อะไรอ่ะระเบิดอ๋อ
Okay.
นี่คืออะไรเนี่ย
Loading fresh ammo.
เอาพี่โมเซ่ขอโทษ
โอ้ โอ้โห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  ครับ
โอ้โหมาอีก พี่โมเซ่ระวังด้วย เยอะจริงๆอ่ะ บู
ห้าแสกแล้วบู
เรียบร้อย
เออยิงบนอากาศเลย
โอ้ย ฮิวตัวเองกันเลยนะ
ได้ได้ได้โอ้โชว์ ทุกคนแนะนำว่ายิงให้โชว์ล้มไปแล้วค่อยฝึกแล้วค่อยฮิวเพราะว่าอะไรรู้ไหม
<laughs> จะได้ไม่ต้องเปลืองเหรอ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าอย่างหนึ่งมันเหลือเลือดยิงเวลาฮิวมันจะได้เลือด
เอ็นดูมัน
ดูดิได้เลือดดีกว่า
โอเคมามามาโหลดกระสุนเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะซื้อกล่องกระสุนให้ใหม่เลย
ได้ได้ได้โหลดอยู่โหลดอยู่
แล้วแล้วใครเอาแพ็คพยาบาลไปได้ไหม พี่โมเซ่เร็วๆ
แต่พยาบาลเหรอ
Move silently.
เติมยังเรียบร้อย
เติมแล้ว
โอเคกล่องกระสุนใหม่
จุโอเค
โอเคซื้อแพ็คพยาบาลนะเรียบร้อย
อย่า
แล้วก็ ประตูประตูประตู ประตูครบ โอ้ยรั้วอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
เฮ้ เฮ้
อีกสิบเก้าวิโอ้โห มีมีอะไรให้เก็บบ้างไหมพี่โมเซ่เงินน่ะ
เอิ่ม
จริงๆต้องลองไปดูอะระวังด้วยนะ
ไม่เจอ
เสียงไอ้เจ้า creeper อีกแล้วอะ โอ้โหมาแล้วอะเร็วมากเลยอะยังไม่ทันสำรวจอะไรเลยอะ
ฮ่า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 
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
อ่า ต้องขอ search ก่อนนะ
โอ้ย
search search all mark body อะ
เอาเลยเอาเลย
body
I see a big one!
ฮ่าโดนโชว์โดนอีกแล้ว
Loading fresh ammo!
เฮ้ยไอ้เจ้านี่ยังไม่ตายอีกเห รอโอ้โห
Finally dropped the bull!
เสี่ยงแต่ก็ทำ
Mowing them down!
เพื่อตังค์
มันจะได้กี่บาทนะพี่โมเซ่
หืมเยอะจริง
สามสิบสาม
แค่สามสิบสามเองเนี่ยนะ
อืม
Kill the screamer! Fast!
Screamer อยู่ข้างนู้นโอ้โหใครจะไปนะน่ะ
เดี๋ยวค่าให้เดี๋ยวค่าให้
พี่โมเซ่รีบรีบฆ่านะรีบรีบ
มันอยู่ไกลมากเลยนะ
โอ้ย
ฆ่านะ
All that practice paid off!
พี่โอเซ่ไหวใช่ไหม
พี่โมเซ่
ก็น่าจะมีโอกาสล้ม
Reloading!
แต่มันอยู่ด้านนู้นเลยนะโอ
ตาย
โอเค
เค
ตายแล้ว
พี่โมเซ่ฆ่าแล้ว
ขอบคุณครับพี่โมเซ่
search body
กลับกลับฐานกลับฐาน
สถานแล้ว
แมสซี่อย่าลืมฮิวตัวเองด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่แมสซี่
เฮ้ย เกือบ
ใครล้มโชว์ล้มเหมือนเดิม
โหไม่เป็นไรปล่อยเถอะ
หลบ
ถ้าเราได้มาจะเกือบครึ่งเวฟแล้วนะ
กำลังยิงด้านนี้อยู่นะช่วยดูด้านนู้นให้หน่อย
ไปดูอยู่โอ้ย
ว่าแล้วเยอะมากเลยอ่ะถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เยอะเยอะ
ต้องถอยหารสองตายแล้วหนึ่งสามสี่ช่วยกันยิงหน่อยยิงไม่ค่อยแม่นแพ้หาร
โอ้โหเยอะจริง
เฮ้ย
There! A Reaper! Drop the Reaper!
เจ้าลิกเกอร์
All that practice paid off!
มันจะมาอีกรอบนึงเป็นฝูงใหญ่
เยอะอ่ะอุ๊ยโดน
เฮ้ยบูบูบู
เดี๋ยวขอฮิวตัวเองแล้วกันไม่ไหวแล้ว
ยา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 ตาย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 
หนูกำลังใช้ปืนใหญ่ยิงอยู่
โอ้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 เกมแหลกเกมแหลก
อ้าวมาเลยมามาสิพี่โมเสสถอยเข้ามาข้างใน
ได้ยิงนัดหนึ่ง
โชตุย
เออขอโทษที่เดินขวางนะคะเออเออเออ
นี่เจ้าระเบิดเดี๋ยวเหอะ พี่โมเซ่ระวังข้างหลัง
เออเออ ได้
โอเค
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวซื้อกระแสไฟฟ้าตรงนี้ให้โอ้โหตัวน้อยตรงนี้ก็หมดพี่แม็กซี่ เติมแล้วเติมแล้ว
Prepare for wave สิบสาม
พี่โมเซ่มานี่หน่อย
ได้หรือ
โอ้ย
มานี่หน่อย
จะฮิวให้ใช่ไหม
Anyone have a med kit?
ว่าแล้ว
เพราะว่าพี่เจอเม็ดอยู่ตรงนี้
โอเค
กระแสไฟฟ้าวางตรงไหน ได้บ้าง
Thank you ห้าร้อยกว่า ซื้อปืนให้ป้าแล้วกัน
โอเค ดี
Quiet here.
ห้าร้อยกว่าเลยเหรอพี่โมเซ่ซื้อด่วนเลย
ใช่ซื้ออยู่
ไม่ว่าจะเป็นตาข่ายกั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่โมเซ่ปืนนี้ไม่ต้องแล้ว
อืม
ปืนตัวนี้ปืนตัวนี้ดีแล้วเป็น
พี่โมเซ่
tier สามแล้ว
พี่โมเซ่ Advanced เอส เอ็ม อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยพี่โมเซ่เห็นนี่ไหม
นะฮะ
กับสองอันนี้อันไหนเดียวกัน
คือ
อาจารย์นั้นนะ
อันไหน
อันที่พี่เอฟซีถืออยู่
โอเค
Let's see the
อืม อืม
โอ้มีอะไรให้มั่งเนี่ยไม่มีเลย
One of them is hiding.
เสียงไอ้เจ้านั่นอีกแล้ว
อืม
เจ้า Reaper
หาไม่เจออะ
Careful. There's one hiding.
เฮ้ยยิงมันแล้วอ่ะ
พี่โมเซ่โมเซ่ฆ่าให้ป้าหน่อย
โอ้อะไรอ่ะ งงอ่ะ
Too close. Way too close.
เมื่อกี้ยิงมาแล้วมันตุยแล้วนะ
Somebody take out the loud one!
มีตัวหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าคนละตัว อ่า
ไม่ตัวเดียวกันเลยอ่ะงงมากอ่ะ
ใช่ ยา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 
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะเว็บสิบสามแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องลงมาช่วยก่อน โชว์อีกแล้วอ่ะ
คนที่ล้มบ่อยที่สุดก็คือ โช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 
ฝั่งนู้นระวังด้วยนะฝั่งนู้นระวังด้วย
โฮลี่กัน
ต้องซื้ออันนี้ก่อน
โอ้เป็นเน่ง โอ้ เอิมไม่
โอ้โห
ซื้อปืนให้ป้าแล้วกัน
พี่เอฟซีพี่โมเซ่ซื้อกล่องกระสุนข้างบนหรือยัง
Advance เอส จี Advance Advance
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเอา
ยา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 
แต่ตัวนี้ก็ดีนะพี่โมเซ่
ใช่ เออสตรีมเมอร์เออ
Kill the screamer! Fast! Hang on! We are coming to help!
โอ้ย
อ่าโชว์แป๊บ โอ้ยโชว์ไม่ต้องมาเฮลลิงเลบอะไรได้ไหม คนยิงซอมบี้อยู่
โอเค
เออกลัวตอนนั้นโชว์บอกว่าตอนนั้นเขายิงโชว์ใช่ไหมแล้วโชว์ก็บอกว่าจะไม่ลืมฉันจะไม่ลืมว่านายทำอะไร
โอ้โหข้างบนข้างบนข้างบนพี่โมเซ่
เออ
น่ากลัว
Reloading!
ยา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 
พี่โมเซ่โดนโชว์กัน
Practice paid off!
ยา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 โชว์แค้นเรา โชว์โหดไปถีบหน้า อีกแล้ว
ไอ้เจ้าจักรน็อต
Somebody! We got one down!
ก็โน้ตอุกบูแฮะเดี๋ยวเราต้องยิง
ใครล้มโชว์อีกแล้ว
โชว์ล้ม
ทุกรอบ
เดี๋ยวกำลังช่วยโชว์อยู่
Here as soon as I could.
มันจะล้ม ทุก
Welcome back.
ทุกเว็บมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพื่อน
เออ ล้มทุกเวทมั้งโชว์
เหลือแค่นิดเดียวแล้วฝูงเล็กๆอีกนิดเดียว
โอ้ย ใช่ใช่
Mowing them down!
ไม่เล็กนะ เยอะอยู่นะ
แต่หนูว่าเล็กแต่หนูว่าเล็ก
ใช่อย่างนี้หนูว่าเล็กนะ
นั่นใครยิงปืนอะไรน่ะทำไมมันมันมีระเบิดด้วยอ่ะ
นั่นดิ
อ๋อปืนหนู
อ๋อดี
วาคอมแบทอะอย่างแรง
Here.
ปืนที่ไม่เกี่ยวกับยาละใกล้ยาละไกลอะยาละยาละไกล
เอาพี่แม็กซี่ขอโทษ
ไกลแค่ไหนก็สามารถทำ damage ได้เท่าเดิม มันเป็นระเบิดอะเข้าใจเนาะระเบิดก็ทำได้เท่าเดิม ไกล คือไม่ถูกอืมเวนเก๊ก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 ยิงก็เลย
All that practice paid off.
อุ้ย
โอเค เกมบั๊กมาก
พี่โมเซ่ยิงอัดตูดมาน่ะ
<laughs> มันล้มก็เลยยิงอ่ะ
พี่โมเซ่คิดว่าอันไหนดีกว่ากัน อันที่พี่ถือ
โอ้ย
กับสองอันนี้
อืมน่าจะด้านบน
อืม
อ่ำมัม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 
โอเค
กระแสไฟฟ้ายังใช้ได้ดีอยู่ ใส่ใครมาซื้อกล่องกระสุนให้สองอันได้ไหมบนล่างอ่ะ อันนี้ deploy ให้หน่อยดิ deploy กล่องกระสุนให้หน่อย
ได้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 
เดี๋ยวหนูซื้อบนแล้วพี่โมเซ่ deploy ข้างล่างนะ
โอเคเก๊เก๊
แล้วแล้วตัวน้อยนี่มันวางได้ไหมพี่แม็กซี่
น่าจะวางได้อีกนะ
เออ ยังวางได้อยู่แฮะ
ตรงประตูเนี้ยข้างๆนี้ก็ดี
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ได้
Auto turret running.
แล้
วางได้อยู่
ว
อืม
กล่องกล่องกระสุนวางข้างบนให้หรือยัง
เก็บแล้ว วางแล้ว
วางแล้วนะ
ด้านล่างวางแล้ว
โอเค ด้านล่างเติมเต็ม
อยู่ทุกรอบ
ข้างบนหนูก็วางให้แล้วเหมือนกัน
ดีดี
ตกใจเดี๋ยวสี่อยู่ทุกรอบ
เอาก็พี่โมเซ่เลือดรถอะ
โชว์โชว์โชว์ไม่มีใครฮิวอ่ะฮิวให้โชว์หน่อยดิ
แต่หนูกำลังจะฮิวให้โชว์อยู่นี่ไง
โอเค ป้าขอไปดูหน่อยว่ามีเงินไหม
โอเค
โจพูดอีกแล้วอะ เหมือนเราฆ่าโจแล้วโจจำไว้เหมือนจะอยากแก้แค้น ใครเจอ
ทำไมอ่ะ
ใครเจอ Reaper บอกเลยนะอยากฆ่า
เจออะไรนะ
เจอ Reaper อะคันมือ
พี่โมเซ่อยากฆ่า Ripper
คันมือ
พี่โมเซ่พี่เจอแบบแบบนี้สามรอบนะพี่เจอ Ripper Ripper กำลังโดดใส่พี่แต่พี่ยิงมันก่อนที่มันจะโดดมาแล้วพี่ก็ยิงมันตายก่อนมันก็กระโดดมาแล้วทำ damage ที่พี่แค่หยดเดียว
หรือ
แล้วมันก็ล้มเลย
ใช่
เหมือนมันแบบ
หมดแรงอ่ะหมดแรงหมด
ตีกันอะ
เฮ้ย
โอ้ย เอ็กซ์ แอล Web นี่ว่า
เอ็ก แอล
เดี๋ยวหนู restore น้ำมันกับแก๊สให้ละ
ตุยเย่แน่พวกเรา ไป
ใช้ปืนใหญ่ด้วยนะ มีน้ำมันมีแก๊สอะไรใช้หมดเลย
โอ้ยจะทันไหมเนี่ย
ช่วยกันยิงด้วย ออกมาเยอะจัง
Loading fresh ammo.
ยายายา
โอ้โห อยู่ข้างบน
ยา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 
Hang on,
ยายา
we are coming to help.
โอ้ย
ยิงอยู่
เยอะมากเลยอ่ะ ประทับปืนไม่ทัน
หนูประทับปืนแล้วประทับปืนจนหมดเลยด้วย
Mowing them down.
ไม่เติมใหม่ใช่ไหมเติมใหม่ไม่น่าทันแล้วล่ะ
ล้ม
มันเยอะอ่ะ เยอะเยอะมาก
ว้า ว้า
เยอะมาก ไหวไหม
ไม่น่าไหว
เกตเกตเกต
ล้ม หนูล้ม เฮ้ย
เยอะมากเลยพี่โมเซ่
ยิงอยู่
เกรดเยอะไปหน่อยอ่ะ โอ้โหโอ้โห
ยิงอยู่ อ่าอ่า
โอ้โหมาได้ <laughs> ถึงเว็บที่เท่าไหร่
เฮ้ยยิงไม่ทัน เว็บที่สิบสี่เคลียร์
สิบ สิบสี่
wave สิบสี่แต่ wave สิบ wave สิบห้า เอ็กซ์ แอล ไม่ผ่าน
โอ้เสียดาย โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเกม World War Z นะครับ ก็ เฮ้ย เนี่ยครับ เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เว็บนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาดูเว็บหน้านะครับ หมายถึงว่าเป็นคลิปหน้านะ ดูว่าเราจะสามารถผ่านตัวที่ว่าเป็น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เว็บได้ไหมนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง โอเคนะครับ ดูโชว์มาดิ Slayer หนึ่ง ขอบคุณนะโชว์ แบบช่วยยิงดีมาก โชว์หนึ่ง หนึ่ง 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 แบบอันดับหนึ่งจริงๆ และ Explorer Headhunter ก็หนึ่ง คือผมบอกไว้เลย เอ ไอ นี้บอกว่าไม่จำเป็นต้องมาเล่นก็ได้นะครับ ตัดออกไปเลย แทบจะไม่ช่วยอะไร โอ้ Medic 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 ก็คือ Max Level แล้วนะ พี่แม็กซี่ พี่วันเซ่ อืม ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แม็กซี่ พี่โมเซ่ด้วยนะครับสำหรับ มาโม Channel นะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆมาเล่นเกม World War Z นะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล Mode ใช่ไหมคะ พี่แม็กซี่ พี่โมเซ่ โอเค ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ